สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2560 ในส่วนที่2นะครับก็ยังคงเป็นเรื่องของผลประกอบการอยู่นะครับ ตัว CHG นะครับก็กำไรออกมาใกล้เคียงที่คาดไว้นะฮะโดยกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่153ล้านบาทนะครับโดยรายได้นะครับในไตรมาส1เนี่ยอยู่ที่937ล้านนะครับเพิ่มขึ้นประมาณสัก 6% year on year โดยมาจาก 1 รายได้จากกลุ่มลูกค้าเงินสดนะครับเพิ่มขึ้น 6.2% เทียบ year on year แล้วก็2นะฮะรายได้จากกลุ่มลูกค้าโครงการสวัสดิการของรัฐนะฮะโต 5% เทียบ year on year ก็คิดเป็นสัดส่วนรายได้อยู่ที่ 53 ต่อ 47% นะครับ อัตรากำไรขั้นต้นนะฮะอยู่ที่ 33.3% ก็ยังคงอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปี 59 นะครับที่ 34.3% นะครับก็เนื่องจากการขยายกำลังการผลิตนะครับ ทั้งนี้เนี่ยบริษัทมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเล็กน้อยจากการเตรียม capacity อื่นๆนะครับเพิ่มนะครับโดย SG&A ต่อยอดขายเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 13.3% นะฮะจากไตรมาส 1 ปีที่แล้วที่ 13.2% แล้วก็มีต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นก็เลยส่งผลให้กำไรสุทธิในไตรมาส 1 นะครับลดลง 2.4% เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่153ล้านบาทนะครับ เชื่อว่าผลประกอบการทั้งปียังคงขยายตัวได้เด่นนะครับกอบกับราคาหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวลงสะท้อนความกังวลต่างๆมาค่อนข้างมากแล้วนะครับเราก็แนะนำให้ซื้อตัว CHG นะครับโดยเราให้ราคาพื้นฐานของปี 60 นะครับอยู่ที่3บาท10 สตางค์นะครับ HANA นะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาส 1 โตโดดเด่นถึง 69% เทียบ year on year นะครับโดยกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่818ล้านบาทหรือโต กำไรที่ดีนะครับขึ้นเนี่ยเป็นผลมาจากยอดขายแล้วก็อัตรากำไรที่ดีขึ้นนะฮะโดยยอดขายเนี่ย เพิ่มขึ้น 12% นะครับมาอยู่ที่149ล้านเหรียญนะครับโดย PCBA นะฮะยอดขายเนี่ยโต 5% ที่ลำพูนโต 4% นะครับเจียงซินเนี่ย โต 8% นะฮะส่วน IC ยอดขายเนี่ยโต 10% นะครับอยุธยาโต 9% แล้วก็ เจียงซินนะครับโต 12% ส่วน HMT นะครับก็บวกขึ้นถึง 280% อีกทั้งยังได้ผลดีจากค่าใช้จ่ายขายและบริหารที่ปรับตัวลง 7% นะครับ Margin เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 16.1% นะครับจาก 12.3% ในไตรมาส 1 ปีที่แล้วก็เนื่องจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับค่าเสื่อมลดลงแล้วก็ส่วนผสมของสินค้า Margin สูงมีมากขึ้นนะฮะแล้วก็กำไรอัตราแลกเปลี่ยนด้วยอีก191ล้านบาทนะครับจากการดำเนินงานที่ออกมาดีกว่าคาดนะครับอีกทั้งแนวโน้มอุตสาหกรรมที่ยังหนุนให้การดำเนินงานของ HANA ยังเติบโตได้ดีนะฮะทำให้ทางฝ่ายจะปรับประมาณการของการดำเนินงานในปี 60 ขึ้นจากเดิมนะครับณราคาปัจจุบันนะฮะก็ปรับคำแนะนำเป็นซื้อเก็งกำไรโดยราคาพื้นฐานเราอยู่ระหว่างปรับนะครับ ILINK นะครับ ก็ไตรมาส 1นะฮะกำไรลดลงไปถึง 80% เทียบ year on year นะฮะจากรายได้ลดลงแล้วก็ค่าใช้จ่ายพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับโดยกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่12ล้านบาทนะครับจากโดยมีปัจจัยลบก็คือ1นะฮะรายได้รวมลดลง 9% นะครับเป็นผลจากรายได้จากการขายสัญญาณลดลงไป 31% นะฮะหลังจากลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยขอชะลอส่งสินค้าไปเป็นต้นไตรมาส 2 ปี 60 นะฮะนอกจากนี้เองบริษัทเนี่ยไม่ได้ทำโปรโมชั่นใหญ่เหมือนในไตรมาส 1 ปีที่แล้วนะครับ เพราะแผนปีนี้เนี่ยคือจัดช่วงกลางปีนะครับ2ก็คือค่าใช้จ่ายพิเศษเกี่ยวกับภาษีนำเข้ากรมศุลกากรนะฮะที่เข้ามา34ล้านบาทนะครับ <coughs> แล้วก็3นะครับ <coughs> 3นะครับ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลง year on year ส่วนใหญ่มาจากธุรกิจ <coughs> ขายสายได้รับผลกระทบจากเงินบาทที่แข็งค่านะฮะอีกทั้ง <coughs> ไม่รวมรายจ่ายพิเศษนะครับกำไรปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่46ล้านบาทหรือยังลดลง 23% เทียบ year on year นะครับ หากพิจารณาเฉพาะรายได้ในกลุ่ม Engineer นะครับแล้วก็ธุรกิจของ ITEL นะครับจะพบว่าการเติบโตค่อนข้างดีนะครับโดยไตรมาส 1เนี่ยเติบโต 126% แล้วก็ 17.6% ตามลำดับนะฮะซึ่ง Engineer เนี่ยเป็นการทยอยรับรู้ backlog จากสิ้นปี 59 นะครับที่ 1.5 พันล้านบาทส่วน ITEL เนี่ยโตจาก ทั้งธุรกิจให้เช่าวงจรนะครับแล้วก็พื้นที่ Data Center นะครับ มองบวกต่อกำไรทั้งปี 60 นะฮะแต่จะปรับลงนะครับเพื่อสะท้อนการดำเนินงานที่ต่ำกว่าคาดอย่างไรก็ตามนะกำไรในไตรมาสในครึ่งปีหลังนะครับมีแนวโน้มขยายตัวได้เด่นนะฮะแล้วก็มีลุ้นงาน submarine cable นะฮะเกาะสมุยนะฮะซึ่งมีโอกาสชนะประมูลสูง จึงยังคงคำแนะนำซื้อนะครับโดย ราคาพื้นฐานนะครับเราอยู่ระหว่างปรับนะครับ ตัว InTouch นะครับก็ผลประกอบการออกมานะฮะลดลงไป 10% เทียบ year on year นะครับอยู่ที่ 3,119 ล้านบาทนะครับ โดยกำไรที่ลดลงก็มาจาก1นะฮะผลการดำเนินงานของธุรกิจสื่อสาร โทรคมนาคมไร้สายนะครับ ที่ถืออยู่ในตัว InTouch 40% นะฮะลดลงไป 5% เทียบ year on year นะฮะหลังจากบันทึกค่าตัดจำหน่ายใบอนุญาตของคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์นะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายโครงข่ายจากการเข้าเป็นพันธมิตรกับ TOT นะฮะในการใช้เสาอุปกรณ์และคลื่นนะฮะของ 2001 นะครับ2ก็คือผลการดำเนินงานของธุรกิจดาวเทียมที่ถือในไทยคม 41.41% ลดลงไป 63% เทียบ year on year นะฮะจากการยกเลิกของลูกค้า Broadcast ในประเทศไทยตั้งแต่ในไตรมาส 2 ปี 59 นะครับรวมทั้งการใช้ งานปริมาณแบนด์วิดท์ของไทยคม 4 ในออสเตรเลียเองลดลงจาก NBN นะฮะก็คือกดดันให้รายได้จากธุรกิจดาวเทียมต่ำลงนะครับ ผลการดำเนินงานในไตรมาส 1นะครับเพิ่มขึ้น 22% Q on Q นะฮะกำไรที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับก็มาจาก1นะฮะ ผลการดำเนินงานธุรกิจ สื่อสารไร้สายเนี่ยเพิ่มขึ้น 11% Q on Q อันนี้ก็จากค่าใช้จ่ายทางการตลาดที่ลดลงนะครับ2ก็คือผลการดำเนินงานของธุรกิจ ดาวเทียมนะครับเพิ่มขึ้น 326% เทียบ Q on Q เนื่องจากการขายอุปกรณ์ดาวเทียมบรอดแบนด์ในประเทศญี่ปุ่นนะฮะรวมทั้งไม่มีผลกระทบจากค่าใช้จ่ายในส่วนของเงินประกันเสียหายของอุปกรณ์รับสัญญาณในประเทศออสเตรเลียอย่างในไตรมาส 4 ปี 59 นะครับ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะครับสำหรับตัว INTUCH นะครับ โดยให้ราคาพื้นฐานอยู่ 58 บาทนะครับผลการดำเนินงานไตรมาส 1 ก็คิดเป็น 24% ของประมาณการทั้งปีนะฮะช่วงที่เหลือคาด ความสามารถในการควบคุมต้นทุนการดำเนินงานของธุรกิจสื่อสารนะรวมทั้งการหาลูกค้าเพิ่มเติมของธุรกิจดาวเทียมเนี่ยจะเป็นตัว สนับสนุนหลักของการดำเนินงานนะครับ ITEL นะครับกำไรในไตรมาส 1 ก็เติบโตตามคาดนะครับโดยกำไรในไตรมาส 1เนี่ยออกมาอยู่ที่ 18 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 58% year on year แล้วก็ 59% Q on Q ก็เป็นไปตามคาดโดยรายได้เนี่ย เติบโต 17% เทียบ year on year นะครับแบ่งเป็น1นะฮะบริการโครงข่ายเนี่ยโต 42% นะครับตามการขยายโครงข่ายแล้วก็ฐานลูกค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ2บริการติดตั้งโครงข่ายนะฮะโต 17% จากการทยอยรับรู้ backlog จากปี 59 นะครับ3นะครับบริการพื้นที่ Data Center โต 13% โดยมีลูกค้าเข้ามาใช้งานเพิ่มอีก1รายนะครับก็เลยทำให้อัตราการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ 95% สำหรับในไตรมาส 1นะฮะอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ 28.9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ 27.5% ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากนโยบายของบริษัทนะฮะซึ่งเลือกรับงานที่มี margin ที่ดีนะครับ ทางฝ่ายคาดกำไรในปี 60 เนี่ยจะอยู่ที่ 120 ล้านบาทหรือโตถึง 78% เทียบ year on year นะครับจากการทยอยรับรู้งานในมือและก็แนวโน้มได้งานโครงการใหม่นะฮะรวมถึงสัดส่วน recurring income ที่เพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเราให้ราคาพื้นฐานนะครับอยู่ที่ 13.10 บาทก็แนะนำซื้อนะครับ MODERN นะครับ ในไตรมาส 1นะครับกำไรลดลงมาอยู่แค่เพียง 19 ล้านบาทนะครับโดยยอดขายเนี่ยลดลงไปถึง 19.8% เทียบ year on year นะครับ โดยภาพรวมนะครับในไตรมาส 1เนี่ยธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ยังคงไม่กระเตื้องจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีการชะลอตัวนะครับลูกค้าโครงการส่วนใหญ่ยังเลื่อนส่งมอบก็เป็นผลให้ยอดขายเนี่ยปรับตัวลงนะครับ กำไรขั้นต้นนะฮะอยู่ที่ 31.9% ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปีที่แล้วนะครับที่ 3.4% นะฮะจากอัตรากำไรขั้นต้นที่อยู่อาศัยบางโครงการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะฮะแต่อ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาส 4 จากการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นนะฮะจากที่มีการนำเข้าสินค้าที่ผลิตจาก ประเทศต้นทุนต่ำนะฮะอีกทั้งบริษัทจะมีค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆเป็นสัดส่วนที่สูงจากกำลังปรับเปลี่ยนนะครับโครงสร้างการบริหารในบางแผนกนะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างพัฒนาธุรกิจใหม่ก็เลยเป็นเหตุให้ SG&A ต่อยอดขายนะครับกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ 31% นะครับจากไตรมาส 1 ที่ 25.2% นะฮะทั้งนี้กำไรสุทธิในไตรมาส 1 เนี่ยก็อยู่ที่เพียง 19 ล้านบาทหรือลดลงไป 64% เทียบ year on year นะครับบริษัทอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับตลอดจนลงทุนเพิ่มในธุรกิจใหม่ๆอาจทำให้มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มขึ้นนะฮะอีกทั้งการรวมเฟอร์นิเจอร์ภาพรวมเฟอร์นิเจอร์เองเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวก็น่าจะทำให้ผลการดำเนินงานในปี 60 เนี่ยอ่อนตัวลงจากปีก่อน ก็แนะนำขายนะฮะตัว MODERN นะครับโดยราคาพื้นฐานของปี 60 เนี่ยเราอยู่ระหว่างปรับนะครับ RJH นะครับกำไร ในไตรมาส 1 ก็เหนือความคาดหมายนะครับโดยถ้าหากมาดูที่รายได้เนี่ยจะอยู่ที่314ล้านบาทนะโตขึ้น 6% เทียบ year on year โดยแบ่งเป็น1นะฮะรายได้จากกลุ่มลูกค้าเงินสดเนี่ยโต 3.6% นะครับ2ก็คือรายได้จากโครงการประกันสังคมเนี่ยโต 10% นะครับแล้วก็3รายได้จากโครงการสวัสดิการของภาครัฐเนี่ยโต 17.5% นะครับอัตรากำไรขั้นต้นนะฮะอยู่ที่ 27.7% ปรับตัวดีขึ้นนะครับจาก ไตรมาส 4นะฮะแต่ก็ยังคงลดลงจากไตรมาส 1นะฮะ จากต้นทุนแพทย์พยาบาลราคาแล้วก็ บริการใช้ไปของยาแล้วก็เวชภัณฑ์ที่ปรับตัวสูงขึ้นทว่าในไตรมาสนี้นะครับบริษัทย่อยบันทึกรายได้ภาษี เงินได้รอการตัดบัญชีนะครับเข้ามา 28.6 ล้านบาทประกอบกับมีกำไรสุทธิที่ 4.1 ล้านบาทนะก็เลยส่งผลให้บริษัทมีกำไรอยู่ที่59ล้านบาทหรือโต 42% เทียบ year on year นะครับ แนวโน้มผลการดำเนินงานทั้งปี คาดจะยังขยายตัวได้โดดเด่นนะฮะกอบกับราคาหุ้นเนี่ยปัจจุบันได้ปรับตัวลงมาค่อนข้างมากมองเป็นโอกาสในการเข้าสะสมนะครับโดยเราแนะนำซื้อนะครับตัว RJH นะครับโดยให้ราคาพื้นฐานปี 60 อยู่ที่ 28 บาท SAPPE นะครับกำไรในไตรมาส 1เนี่ยก็ลดลงไป 28% เทียบ year on year นะครับ โดยประกาศกำไรออกมาอยู่ที่ 49 ล้านบาทนะครับก็มีปัจจัยลบจาก 1 ยอดขายเนี่ยลดลงไป 16% เทียบ year on year แม้ในประเทศจะโตตามเป้านะฮะจากการจัดกิจกรรมทางการตลาดแล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ยกลับชะลอตัวลง year on year นะฮะ2นะครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 36.3% เมื่อเทียบกับ 42.4% ในไตรมาส 1นะฮะก็เป็นผลมาจากการใช้กำลังการผลิตน้อยลงนะครับและรับรู้ราคาขายต่อหน่วยจากอินโดนีเซียลดลงนะฮะหลังจำหน่ายเงินลงทุนในบริษัทย่อยอินโดนีเซียออกไปเมื่อปลายปีก่อนนะอย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายในการขายก็ลดลงด้วยนะครับ ยอดขายจากต่างประเทศเนี่ยออกมาน่าผิดหวังโดยส่วนใหญ่เกิดจากอินโดนีเซียนะฮะที่เปลี่ยนมารับรู้รายได้จากการขาย ให้กับ PT SAPPE อินโดนีเซียนะฮะจากเดิมที่รับรู้ เป็นบริษัทย่อยนะฮะ โดยตรงเนี่ยซึ่งราคาขายต่อหน่วยสูงกว่านะฮะรวมถึงผลกระทบจากน้ำท่วมช่วงต้นปีด้วยนะครับส่วนประเทศอื่นๆเช่นฟิลิปปินส์และก็จีนมีปริมาณสินค้าคงคลังเนี่ยลดลงนะครับทางฝ่ายอยู่ระหว่างปรับประมาณการปี 60 ลงนะฮะจากการดำเนินงานในไตรมาส 1ที่ต่ำกว่าคาดนะครับโดยเบื้องต้นเราแนะนำถือสำหรับตัว SAPPE ไว้ก่อนนะครับ ตัว SAT นะครับ SAT นะครับ ก็ประกาศกำไรใกล้เคียงกับที่เราคาดไว้นะครับโดยยอดขายนะครับออกมาอยู่ที่ 2,093 ล้านหรือลดลงไปประมาณสัก 4.6% นะฮะแย่กว่าอุตสาหกรรมเล็กน้อยนะครับจากที่ลูกค้าเปลี่ยนแปลงสัดส่วนการตลาด บวกกับงานในกลุ่มนะฮะเครื่องจักรกลการเกษตรเนี่ยชะลอตัวลงนะครับบริษัทเนี่ยควบคุม การบริหารจัดการต้นทุนการผลิตได้ค่อนข้างดีนะฮะก็หนุนให้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ที่ 15.9% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ที่ ไตรมาส 1นะฮะที่ 13.9 นะครับแล้วก็ไตรมาส 4 ที่ 15.4 ประกอบกับควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างเข้มงวดแล้วก็รัดกุมก็เลยทำให้ SG&A ต่อยอดขายนะครับลดลงมาอยู่ที่ 8% นะครับทั้งนี้บริษัทได้ทยอยชำระคืนเงินกู้ต่างๆส่งผลให้ต้นทุนการเงินลดลงนะครับกำไรในไตรมาส 1เลยออกมาอยู่ที่171ล้านบาทนะครับหรือโต 13% เทียบ year on year แนวโน้ม ครึ่งปีแรกอาจจะไม่สดใสนักนะฮะจากไตรมาส 2 ที่เป็น low season ของอุตสาหกรรมแต่เชื่อว่าครึ่งปีหลังจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะฮะโดยรวมน่าจะยังทำให้ผลประกอบการในปี 60 เนี่ยพลิกกลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยยังคงคำแนะนำซื้อตัว SAT นะครับเราให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่18 บาท 20 สตางค์นะครับ SINGER นะครับ ก็ไตรมาส 1นะครับขาดทุนที่ 19.96 ล้านบาทนะครับ อยู่นอกเหนือความคาดหมายนะฮะหลังในไตรมาส 4 สามารถรายงานกำไรได้สูง นะครับโดยบริษัทเนี่ยให้เหตุผลกำไรลดลงนะฮะจาก 1 กำลังซื้อที่ยังอ่อนแอนะฮะ2การปรับระบบ อนุมัตินะฮะเครดิตใหม่ให้เข้มงวดขึ้นนะฮะ3ก็คืออัตรากำไรขั้นต้นนะฮะลดลงจากสัดส่วนการขายสินค้าหลักลดลงโดยการขายสินค้ามือถือที่เพิ่มขึ้นมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ต่ำแล้วก็4นะฮะ SG&A พุ่งขึ้นนะครับทางฝ่ายมองว่าการปรับการบริหารเป็นสาเหตุส่งผลลบต่อผลการดำเนินงานนะฮะในขณะที่กลยุทธ์ต่างๆที่เปลี่ยนไปยังต้องรอวัดผลว่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจได้มากน้อยเพียงใดนะครับภาพในอนาคตคาดจะเห็นกำไรปรับตัวดีขึ้น SG&A จะทยอยลดลงหลังจากปรับโครงสร้างแล้วเสร็จนะฮะทางฝ่ายแนะนำให้จับตาดูธุรกิจใหม่สินเชื่อรถ ทำเงินนะครับหรือสินเชื่อรถยนต์มือสองเนื่องจากตลาดมีการแข่งขันสูงแล้วก็ปล่อยสินเชื่อรถมือสองอาจนำไปสู่ NPL ที่สูงขึ้นนะครับผลขาดทุนในไตรมาสหนึ่งทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการและก็ลดราคาพื้นฐานปี 60 ลงนะครับ มาอยู่ที่109 บาทนะครับ แล้วก็ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 9.70 บาทนะครับราคาหุ้นล่าสุดเนี่ยยังสูงกว่าราคาพื้นฐานก็ยังคงทำให้ คงคำแนะนำขายไว้ก่อนขายนะครับ STA นะครับ กำไร ออกมานะครับ ไม่ดีอย่างที่คาดไว้นะครับโดยไตรมาสหนึ่งกำไรยังต่ำนะครับมีกำไรอยู่แค่เพียง8ล้านบาทนะครับ ก็ต่ำกว่าคาดมากนะฮะแม้จะได้ผลบวกจากราคาขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 60% เทียบ year on year ส่งผลให้ margin เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 6.7% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ 4.9% ปริมาณขายเนี่ยโตขึ้น 7% นะครับ จากความต้องการของลูกค้าที่มีนะครับรวมถึงการได้ส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นส่งผลให้ยอดขายเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 28,519 ล้านบาทนะครับ จากการแยกกิจการกับสยาม เซมพาลิส แซมเปอริสนะครับส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายพิเศษเกิดขึ้นทำให้ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 95% เทียบ year on year อีกทั้งส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมเหลือแค่เพียง58ล้านบาทนะฮะลดลงไป 40% เทียบ year on year รวมถึงการรับรู้กำไรพิเศษนะครับ ทั้งสิ้น306ล้านบาทนะครับการทำงานที่ออกมาต่ำกว่าคาดทำให้ทางฝ่ายจะปรับประมาณการลงจากเดิมนะฮะ คาดว่าราคาหุ้นได้ปรับลงสะท้อนราคายางในตลาดโลกที่ปรับตัวลงไปแล้วนะครับราคาปัจจุบันก็แนะนำเพียงถือนะครับโดยราคาพื้นฐานใหม่เนี่ยเราอยู่ระหว่างปรับนะครับ TACC นะครับกำไรนะฮะก็โต 8% เทียบ year on year นะครับก็ต่ำกว่าที่คาดจากยอดขายไม่ได้เติบโตนะครับโดยกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่26ล้านบาทนะครับเป็นผลจากยอดขายที่ทรงตัว year on year นะครับแบ่งเป็นในประเทศเนี่ยโตแค่เพียง 3% นะครับแม้เครื่องดื่มโถกดร้อนและผงเครื่องดื่มนะครับ ในมุม All Cafe เนี่ยจะเติบโตตามการขยายสาขาในร้าน 7-Eleven นะครับแล้วก็ได้ส่วนหนุนจากสินค้าใหม่นะอย่างโดนัทแล้วก็เซนริโอนะครับแต่เครื่องดื่มโถกดเย็นนะครับ ไม่ได้ออกสินค้า พิเศษนะฮะตามฤดูกาลเหมือนในไตรมาส 1 ปีที่แล้วนะฮะซึ่งปีนี้จัดอยู่ในช่วงของไตรมาส 2นะฮะส่วนต่างประเทศเนี่ยลดลงไป 10% year on year เนื่องจากตลาดเครื่องดื่มชาเขียวในกัมพูชาแข่งขันกัน ดุเดือดนะครับก็เลยส่งผลต่อยอดขายของตัวเซนยะนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นนะครับปรับตัวดีขึ้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้นะครับ หนุนให้นะฮะ กำไรเนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับโดย การมุ่งนะฮะขายสินค้าที่มีมาร์จิ้นที่ดีนะครับก็เลยทำให้ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 31.9% นะครับทางฝ่ายยังมองบวกกับกำไรทั้งปีนะฮะคาดยอดขายเครื่องดื่มในไทยยังโตแข็งแกร่งตามการขยายสาขาของ 7-Eleven นะครับรวมถึงการจัดโปรโมชั่นและออกสินค้ารสชาติใหม่ตามฤดูกาลและได้ส่วน หนุนจากสินค้าใหม่นะฮะ Jump Start นะครับที่กัมพูชานะฮะทางฝ่ายอยู่ระหว่างปรับกำไรปี 60 ลงเพื่อสะท้อนผลการดำเนินงานในไตรมาส 1 ที่ออกมาต่ำกว่าคาดแล้วก็การแข่งขันที่รุนแรงในกัมพูชานะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ระหว่างปรับ TVO นะครับ กำไรในไตรมาส 1เนี่ยลดลงเหลือ 263% นะครับลดลงไป 44% year on year นะครับเนื่องจากผลของต้นทุนราคาถั่วเหลืองเพิ่มขึ้นจากน้ำท่วมในอาร์เจนตินาแล้วก็บราซิลในช่วงต้นปีส่งผลให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับอีกทั้งยอดขายลดลง 13% year on year นะฮะจากปริมาณขายกากถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันลดลงนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงมาเหลือแค่เพียง 8.9% จาก 11.3% ในปีก่อนนะครับ จากต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ส่วนต่างราคาขายแคบลงแล้วก็มีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาอีก10ล้านนะครับจากการดำเนินงานที่ออกมาต่ำลงแล้วก็แนวโน้มช่วงที่เหลือของปียังค่อนข้างลำบากจากแนวโน้มราคาถั่วเหลืองที่ลดลงทำให้คาดว่าส่วนต่างราคาขายในปีนี้คงไม่มากอย่างปีที่ผ่านมานะฮะทำให้ทางฝ่ายจะปรับประมาณการปี 60 ลงนะฮะจากเดิมหลังประชุมนักวิเคราะห์นะครับ โดยทางฝ่ายยังคงคำแนะนำขายนะครับราคาพื้นฐานใหม่อยู่ระหว่างปรับนะครับ สำหรับตัว Market News นะครับ ก็มีตัว AP นะครับกำไรในไตรมาส 1เนี่ยเติบโต 20% เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่549ล้านบาทนะฮะโดยยอดโอนทรงตัว Margin ทรงตัวแต่บริษัทร่วมทุนนะฮะโอนมากขึ้นนะฮะหนุนกำไร ไตรมาสนี้นะครับแม้ยอดจองในไตรมาส 1นะฮะคิดเป็น 19% ของเป้านะครับแต่จากนี้ไปเนี่ยจะมีการเปิด3โครงการคอนโดใหม่แล้วก็แนวราบมากขึ้นนะครับคาดว่ายอดจองเนี่ยจะเร่งตัวมากขึ้นนะส่วนการโอนน่าจะยังมาตามเป้านะฮะล่าสุดมี backlog รองรับอยู่ 42% ของประมาณการนะฮะทางฝ่ายคาดกำไรปีนี้ยังเติบโตนะครับยังคงราคาพื้นฐานของตัว AP อยู่ที่8บาทแนะนำซื้อนะครับ ตัว PSH นะครับพฤกษาโฮลดิ้งนะครับประกาศกำไรในไตรมาส 1 ออกมาอยู่ที่ 681 ล้านบาท ลดลงไปถึง 45% year on year นะครับ ยอดโอนเนี่ยลดลงไป 22% นะครับ Margin ดีขึ้นเป็น 34% จาก 32% ค่าใช้จ่ายพุ่งขึ้น 30% year on year ก็เลยกดดันให้กำไรในไตรมาส 1 เนี่ยลดลงต่ำมากนะนับเป็นกำไรรายไตรมาสที่ต่ำสุด นับตั้งแต่นะฮะไตรมาส 1 ปี 55 นะครับ ยอดโอนในไตรมาส 1 นะครับต่ำมากแค่เพียง 8,000 ล้าน ทั้งนี้ประเมินจาก backlog ยอดโอนในไตรมาส 1 เนี่ยน่าจะไปได้ถึง 10,000 ล้านนะครับ ทางฝ่ายคาดว่าการชะลอตัวของยอดจอง แล้วก็การโอนคอนโดที่ช้ากว่าคาดนะฮะกำไรในไตรมาส 1 เนี่ยก็คิดเป็น 12% ของประมาณการ ทางฝ่ายมีแนวโน้มจะปรับประมาณการลงนะครับ ทางฝ่ายจะพิจารณาประมาณการและราคาพื้นฐานอีกครั้งหลังประชุมนักวิเคราะห์ แต่จากการดำเนินงานที่ต่ำกว่าตลาดคาดน่าจะกดดันราคาหุ้นนะครับ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำขายนะครับ เพราะ PE ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยในอดีต ท่ามกลางการเติบโตที่แย่ลงนะครับ IRPC นะครับ ผู้บริหารเผยแผนลงทุนเพิ่มนะครับ 2.5 พันล้านบาทในหน่วย UHV นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็การปรับความสามารถในการรับวัตถุดิบที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพื่อชดเชยสเปรดของโพรพิลีนนะครับที่อ่อนตัวแล้วก็ปัญหาของตัวเร่งปฏิกิริยานะฮะโดยทั้งสองโครงการคาดว่าจะเดินเครื่องได้ในปลายปี 60 แล้วก็กลางปี 62 ตามลำดับ เพื่อรักษาส่วนเพิ่มจากหน่วยดังกล่าวนะครับ ให้กลับมา ตามเป้าที่ 2 เหรียญนะฮะจากปัจจุบันที่คาดไว้ที่ประมาณ 1 เหรียญ ด้านแนวโน้มไตรมาส 2 นะฮะแม้ว่าจะไม่มีส่วนช่วยจากอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็กำไรสต็อกมากเหมือนในไตรมาส 1 แต่ทว่าการกลับมาเดินเครื่องมากขึ้นจะเป็นส่วนหลักหนุนการดำเนินงานนะฮะโดยปัจจุบันโรงกลั่นเดินเครื่อง ที่ระดับ 190 KBD นะฮะเมื่อเทียบกับ 116 KBD ในไตรมาส 1 ที่มีการหยุดซ่อมบำรุงนะฮะนอกจากนี้เองเนี่ยมองยังมีส่วนเพิ่ม ได้ข้อสรุปถึงเงินชดเชยจาก EPC นะฮะกรณีก่อสร้างโครงการ UHV ที่ล่าช้านะครับ มาร่วม 1 ปี ซึ่งคาดว่าจะเห็นรายละเอียดมากขึ้นในช่วงกลางปี 60 นะฮะอีกทั้งในปีนี้ยังรอข้อสรุปถึงการขายที่ดินในนิคมระยองนะครับ ที่บ้านค่ายนะครับจำนวน 2,037 ไร่นะครับ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อตัว IRPC นะครับให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 6 บาท ก็จบในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันในส่วนที่ 2 นะครับ